สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำนี่เลยนะคะ คุกกี้คอนเฟกนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาก็จะน่าทานแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเนื้อคุกกี้ของเราก็จะมีความ กรอบนะคะ แล้วก็หวานพอดีเลยนะคะ แล้วก็หอมนะคะ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะใช้แป้ง บัวแดงนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ชนิดต่างๆได้เลยนะคะ จะตามด้วยเกลือค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วก็ร่อนเขาเลยนะคะ หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ไปพักนะคะ แล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีเนยกันนะคะ วันนี้จะใช้เนยสดนะคะ ชนิดเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะตีนะคะ เขาให้อ่อนตัวลงนะคะ ตีให้อ่อนตัวแล้วก็ฟูขาวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฟูขาวประมาณนี้นะคะ พอเราได้ประมาณนี้เราปาดอ่างสักหนึ่งรอบนะคะ พอเราปาดอ่างหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะตีเขานะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้ตัวน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ พอตัวน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็ปาดอ่างอีกหนึ่งรอบ เราจะใส่นะคะ ไข่ไก่นะคะ วันนี้จะใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แล้วเราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ พอตัวไข่นะคะ เข้ากันดีแล้วกับเนยนะคะ แล้วก็ปาดอ่างนะคะ พอเราปาดอ่างแล้วนะคะ เราจะนำแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ รอบแรกนะคะ มาทยอยใส่นะคะ คนนะคะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ จนหมดเม็ดแป้งนะคะ พอหมดเม็ดแป้งรอบแรกนะคะ เราจะใส่ รอบที่2ลงไปเลย แล้วเราก็คนเหมือนเดิมเลยนะคะ คนเขาให้เข้ากันดีนะคะ คนให้หมดเม็ดแป้งนะคะ ตัวคุกกี้ของเราก็จะเริ่มเหนียวเหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็คนจนกว่าจะหมดเม็ดแป้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัวเนื้อคุกกี้แบบนี้นะคะ พอเราคนจนหมดเม็ดแป้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ สับหยาบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มี ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สะดวกแบบไหน ได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะตามด้วยลูกเกดนะคะ วันนี้ลูกเกดจะแช่น้ำนะคะ เพื่อให้ตัวของลูกเกดนะคะ เวลาอบอะค่ะ เขาจะได้ไม่แข็งนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย พอเราใส่นะคะ เราก็คนเขาให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวคุกกี้ก็จะเหนียวๆหน่อยนะคะ ปริมาณของตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ตัวลูกเกดก็เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำตัวคุกกี้กันนะคะ ก็คือจะมาผสมตัวคุกกี้นะคะ ที่เข้ากับคอนเฟลกแบบนี้นะคะ เราก็ไปวอร์มเตาอบนะคะ เปิดเตาอบด้วยอุณหภูมิ 170 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แต่วันนี้บ้านขนมจะเปิดพัดลมนะคะ แล้วก็แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้สกู๊ปไอติมนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาดของตัวคุกกี้ตามความต้องการของทางบ้านเลยนะคะ จะใช้ขนาดไหนก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีสกู๊ปไอติมนะคะ เราก็ใช้เป็นช้อนตวงนะคะ ในการตวงขึ้นมาก็ได้นะคะ จะได้ให้ตัวคุกกี้เขาอะค่ะ เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็นำเขานะคะ มาตักลงในตัวคอนเฟกของเราเลยนะคะ แล้วก็เราจะทำการนะคะคลุกนะคะ กดตัวคอนเฟกนะคะ ให้เขาทั่วนะคะ กับตัวคุกกี้ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดยังเห็นเป็นรอย เราก็กดนะคะ ตกแต่งเขาได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็นำเขามาวางนะคะ แล้วก็กดเขาให้แบนๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ทางบ้านสะดวกแบบไหนได้หมดเลยนะคะ จะเป็นช้อนตวงก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีสกู๊ปไอติม ลองคำนวณเอาเองก็ได้นะคะ เราก็จะกดเขานะคะให้แบนๆ เราก็จะทำแบบอย่างเงี้ยค่ะ เรียงเข้าไปนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำตัวคุกกี้ออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะ ไปเข้าอบนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวคุกกี้ของเราก็อบเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะ ตักออกพักบนตะแกรงนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอหลังจากตัวคุกกี้ของเราเย็นสนิทแล้วนะคะ เราถึงจะเก็บใส่กล่องนะคะ หรือนำแพ็คถุงขายได้เลยนะคะ เพื่อให้ตัวคุกกี้ของเรานะคะ มีความกรอบนานนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุกกี้ของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ หน้าตาก็จะน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ บ๊ายบายค่ะ